ติ โอ้ ดีเด้อเนาะ
ยิ้มตลอดเวลาเลยนี่เห็นบ่
<laughs>
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสาระบันเทิงวงการหมอลำ กับแอดมินนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตบอสบอยซอแอนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนบอสบอยซอแอนก็มีงานอยู่ที่อำเภอโกสุมที่อบตดอนกลาง นะครับอำเภอโกสุม บอกเลยว่าถือว่าช่วงนี้นะครับก็จะเป็นงานคู่นะครับมีซอแอนเป็นแขกรับเชิญอยู่เป็นประจำประจำสำหรับในช่วงคิวงานในช่วงนี้นะครับโดยเมื่อคืนนะครับตอนแรกว่าจะมีการไลฟ์นะครับมีการไลฟ์กลุ่มปิดนะครับสุดท้ายก็ เลื่อนนะครับเลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบเก้านี้นะครับสำหรับไลฟ์กลุ่มปิด สำหรับแฟนคลับท่านไหนที่อยากชมนะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับแอดมินก็เลยจะพามาชมบรรยากาศนะครับของงานวันนี้นะครับทั้งด้านหลังและด้านหน้าเวทีนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับบอสบอยซอแอนก็ ช่วงนี้ก็สบายหน่อยนะครับมีรถนะครับรถ ที่เป็นห้องแต่งตัวนะครับพิเศษบอสบอยก็ยังนะครับยังนำรูปภาพนะครับบอสบอยซอแอนมาด้วยนะครับ
อ๋อใส่ล่ะ
คือห่างเทียฮะผมนอนจังสิบ่ได้นั่น
เออ ก็คือให้ถ่ายกับรูปนี้เลย
ห่างเทียผมนอนกับท่านี่นี่ครับ
ติ โอ้ ดีเด้อเนาะ
ยิ้มตลอดเวลาเลยนี่เห็นบ่
<laughs> บ่มีเหยื่อติ <laughs> เออก็ซ้ำถ่ายกับตัวจริงเด้อล่ะเนาะ เออหน้าก็บ่เหยือบ่หยัง
ไปยืนกลางปั๊บเนี่ยได้เลยได้เนี่ย
เออ แม่น
สัดส่วนจริงเลย
เจ้าของไปยืนเรียบเรียงเออไอ้เทียบเคียงเหมือนกันน่ะบัดนี้เรียบเคียงเหมือนกันน่ะเป็นจังได เจ้าของน่ะคือบ่ <laughs>
พอดีเลยซันมุนนี่หลีพ่อ
บอสบอยก็บอกว่ายิ้มตลอดนะครับเผื่อเวลาในช่วงไหนที่บอสบอยซอแอนนอนพักผ่อนนะครับไม่มีเวลาถ่ายรูปด้วยเผื่อแฟนคลับท่านไหนอยากจะถ่ายรูปนะครับกับบอสบอยซอแอน ก็สามารถที่จะมาโพสต์นะครับถ่ายได้นะครับก็เหมือนเวลาเราไปงานต่างๆนะครับก็จะมีภาพศิลปินนะครับ ไปตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปได้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักนะครับ บอกเลยว่าบอสบอยบอกว่ายิ้มตลอดจัดไว้ให้แล้ว วันนี้นะครับบอสบอยซอแอนก็มาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ถูกหรือแพงแดงไว้ก่อนนะครับ ตามสไตล์แบบนั้นแหละสำหรับคนที่ชอบสีแดง ก็ยังขนโชว์นะครับนำโชว์ต่างๆขึ้นให้กับแฟนคลับหมอลำอำเภอโกสุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามบ้านบักอ้าย บ้านเกิดของบอสบอยนะครับ จังหวัดมหาสารคาม
ตลอดเวลาเบื่อข้าวเบื่อปลาลงหัวนอนละเมอเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนเดี๋ยวยืนคิดถึงทุกคืนผมถึงให้จดเบอร์คิดรู้เธอถึงมาดูฉันมันรู้ไปหาเธอสัญญาอยากรักเธอแต่เธอคือฉันนั้นรู้เอง เคยเบาเคยจายังเขาทุกเมื่อความรักกันมันก็สิแก่เมื่อเธอนั้นบ่ฮักเธอใจแรกเธอหาแม่คนที่ยังให้ใจลงนอนแต่คิดถึงคนใด ใจเธอนั้นคือกันบ่น้อยนอนหลับแล้วแดงใจนั้นคิดถึง เพื่อพอตลอดนาทีคิดถึงคนที่นั่งคอยขึ้นเลยแม่พาไม่พูดไม่จาฉันเคยเริงราแต่ทำไมถึงเป็น คิดมาไม่เอกแก้ปวดคิดรอไม่ลงบ้านไกลมาเด็กดิน คิดไปมาไม่คุณ รอแม่พระคุณจะเป็นทางทางโต คนคือพ่ออยู่ตลอดเวลา ยามหลับตาก็นั่งฝันเห็นเจ้ายามตื่นเราลุกถึงลา
และนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ บางช่วงบางตอนของงานคอนเสิร์ตที่อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคาม หลังจากวันที่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ก็จะมีการ หยุดนะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บอสบอยก็จะมีงานอีเวนต์กับ ซอแอนนะครับ โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็อยู่ที่ร้าน กู๊ดไทม์นะครับ ที่ โคราชนครราชสีมาส่วนวันที่ยี่สิบสองนะครับอยู่ที่คอนเสิร์ตตะวันแดงสุรินทร์ยี่สิบสามอยู่ที่ตะวันแดงศาสตร์แสงจันทร์สกลนคร ยี่สิบสี่ก็อยู่ที่บึงกาฬนะครับ ส่วนยี่สิบเก้าก็ไปที่ตะวันแดงมหาชนณขอนแก่น นะครับนี่ก็คืองาน อีเวนท์ที่บอสบอยซอแอนจะไปขึ้นนะครับใครที่ใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจบอสบอยซอแอนกันเยอะๆนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็พูดคุยคอมเมนต์นะครับทักทายกันเข้ามาได้ สำหรับเมื่อคืนเป็นแบบไหนนะครับเป็นอย่างไรหรือว่าจะไป รอชมบอสบอยซอแอนในงานอีเวนต์นะครับที่จังหวัดไหนที่ร้านอะไรก็ฝากมาบอกแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยคลิปนี้สวัสดีครับ